ครับสวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุ้ยรถไถเมืองช้างครับวันนี้เราอยู่ที่อู่ช่างมืดไดนาโม เหมือนเดิมครับผมนี่ครับ ไร่น้ำทิพย์ครับตัวนี้รถลูกค้ามา ซื้อลูกครับ นี่เจ้าของอู่จัดให้พิเศษครับ ทำสีแม่ให้ด้วยเลยครับนี่ครับ เดิมทีลูกค้ามาซื้อลูกครับซื้อลูกพ่วงครับ เจ้าของอู่จัดสีแม่ให้ด้วยครับเนี่ย ซื้อลูกพร้อมทำสีครับเปลี่ยนลูกยงลูกยางด้วยเปลี่ยนยาง นี่ครับลูกพ่วงครับ3 คานครับนี่ครับเปลี่ยนยางให้ใหม่ครับ เปลี่ยนยางพร้อมทำสีครับ ทำสีลูกไม่พอทำสีแม่ด้วยครับใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นะครับกระบะ3 มิตรครับผม นะครับ3 คานครับนี่ครับ ทำสีช่วงลงช่วงล่างครับผม นี่ครับ นี่ครับดูลวดลายสีครับ นี่ครับ ไฟพร้อมครับ นี่ครับ ลูกค้ามาซื้อลูกครับลูกพ่วง เจ้าของอู่จัดสีด้วยเลยครับ นี่ครับสีสดๆเลยครับ สวย นะครับรถพ่วงครับรถพ่วง นี่ก็จะเป็น นะครับพี่หลงครับ เพิ่งเสร็จสีใหม่ๆครับ นี่ครับ อารมณ์อะไรเปลี่ยนใหม่ให้หมดครับยางเปลี่ยน ครับ ทั้ง3 คานครับ ดูงานครับ ซื้อลูกพ่วงพร้อมทำสี แถมสีแม่ด้วยครับนี่ครับ เจ้าฮิโน่ วิกเตอร์500ครับ นี่ครับวิกเตอร์500ไร่น้ำทิพย์ ครับผม นี่ครับบริเวณอู่วันนี้ก็จะมาอัปเดตรถน้องชายที่มาสั่งต่อไว้ครับ สิงห์ไฮเทคครับ เครื่อง195ครับรถห้างไทยครับ เดี๋ยวจะพาไปรีวิวครับผม เดี๋ยวดูคร่าวๆรถพ่วงคันนี้ก่อน นี่ครับเถ้าแก่ใจดีครับ จัดสีให้ใหม่เลยครับ ทั้งแม่ทั้งลูกครับซื้อลูกพร้อมทำสีแม่ครับ นี่ครับรถลูกค้าครับ มาจัด ลูกพ่วงไปครับ บริเวณอู่ช่างมืดครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ทีมต่อกระบะทำสีครับจะอยู่ด้านหลังทั้งหมดครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตกแต่งไฟครับ ตกแต่งไฟ วิ่งระบบไฟครับผมแต่งพวก บอดี้ต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นบาร์ไฟหรือว่าจะเป็นกันชนหน้าครับ แล้วก็ระบบแอร์ครับ นี่ครับลูกพ่วงก็จะประมาณนี้ครับ ทำให้ใหม่ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถือว่าดีครับผม มาซื้อลูกพร้อมทำสี แล้วก็แถมทำสีแม่ให้ด้วยครับ นี่ครับ หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับผม เนี่ยมีที่นี่ที่เดียวครับผมแวะเข้ามาดูได้นะครับผม หรือว่าสนใจรถ ตัวไหนครับผมโทรมาสอบถามได้ครับผม 0934838703 นะครับผม6ล้อ ตามสภาพ10ล้อตามสภาพ ครับผม ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับผม 0934838703 ครับผม ติดต่อได้นะครับผม6ล้อ10ล้อตามสภาพหรือว่า เก่าบิ้วครับผมเก่าบิ้วใหม่ครับมีครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ